บัญชีไทยแท้ก็คือหมายถึงคนที่มากดติดตามเรานะคะ จะเป็นคนไทยค่ะ บัญชี Account มีตัวตนจริงๆ มีคนเล่นจริงนะคะ ไม่ใช่บอทแน่นอน นอกจากนี้นะคะ ขั้นตอนยังเป็นขั้นตอนที่ทำง่ายปลอดภัยและไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ เราใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok กับ username TikTok ค่ะ ในการเพิ่ม follow เนาะ และวิธีนี้นะคะ ยังถูกต้องตามหลักของ TikTok ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆนะคะ ถูกกฎ TikTok ค่ะ Hello สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับอุ้มเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ หัวข้อในวันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั๊มฟอล TikTok นะคะ แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งหรือว่าโดนแบนละค่ะ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน ส่วนคนไหนนะคะ อยากรู้แล้วว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ ปั๊มฟอล ดอท คอม ค่ะ ตรงหน้าการบริการนะคะ ให้เลือก TikTok ค่ะ แพ็กเกจนะคะ ให้เลือกคำว่า ปั๊มฟอลคนไทยค่ะ ตรงลิงก์นะคะ ให้นำ username TikTok มาใส่ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะสอนวิธีการหา username เนาะ เริ่มจากนะคะ เข้าที่ TikTok เลยค่ะ จากนั้นมาที่หน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้ กด edit profile ค่ะ
มองหา
username นะคะ ให้นำลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปวาง แบบนี้เลยนะ ส่วนจำนวนก็ใส่ที่เราอยากได้ไปนะคะ จากนั้นก็กดสั่งงานได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ยอดเริ่มนะคะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ พอเริ่มมีคนมากดติดตาม TikTok นะคะ จะมีโนติแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็กดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าใครบ้างนะคะที่มา follow เรา อุ้มซื้อเป็น follow คนไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มาติดตามเราจะเป็นคนไทยแท้ค่ะ ตอนนี้ยอด follow ขยับไปที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก แล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดก็ขยับขึ้นไปที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอุ้มซื้อไว้ที่ หนึ่งร้อย ฟอลเนาะ ยอด follow นะคะ ขึ้นไวแบบตะโกน และเป็นงานที่เนียนค่ะ ประทับใจที่สุดแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปการสอนปั๊ม follow TikTok แบบบัญชีคนไทยแท้ค่ะ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นแล้วนะว่าจำนวนยอด follow ของเราเพิ่มขึ้นจริงนะ สรุปแล้วเนี่ยร้านนี้นะคะเขาทำได้จริง ไม่ขายฝันแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าคนไหนนะคะสนใจเนี่ยก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินเขาได้เลยนะคะ ที่ไลน์ แอสไซน์ปั๊ม follow รายละเอียดนะคะก็คือตามด้านล่างนี้เลยเนาะ แล้วก็เวลาเพิ่มเพื่อนนะคะ อย่าลืมพิมพ์ แอสไซน์ด้านหน้าด้วยค่ะ ยังไงนะคะ อุ้มก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับทุกคนเลยที่กำลังมองหาวิธีการเพิ่ม follow TikTok นะคะ ในส่วนของวันนี้คือต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ